สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่อง Mukda tarot นะคะ ติดตามให้ยายด้วยนะคะ กดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนะคะ ยายลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนกันนะคะ มาตั้งจิตอธิษฐานกันนะคะ นึกถึงหน้าคนที่เราคิดถึงค่ะ เขาเงียบไปเขาจะติดต่อมาไหม เพราะอะไรนะคะ เขาเงียบไปเขาจะติดต่อมาไหม เพราะอะไร มาเช็คพลังงานกันก่อนนะคะ ใครที่เข้ามาดูนี้ The Lover ราศีเมถุน คนราศีเมถุนนะคะ ราชินีถ้วยนะคะ คนธาตุน้ำ เก้าดาบ คนธาตุไฟ คนธาตุลม โทษทีค่ะ นะคะ คนธาตุลม เข้าสู่ช่อง Mukda tarot คนที่เงียบไป กับจะติดต่อมาไหม เพราะอะไรนะคะ ใบแรกออกมาเด็กเหรียญ มีการส่องอยู่นะคะ เราส่องเขาหรือเขาส่องเราเป็นไวเวอร์ซ่ากันได้นะคะ มีการส่อง เอาเราถามว่า คนที่เงียบไปเขาจะติดต่อมาไหม เพราะอะไร เขาส่องเราอยู่นะคะ อยู่ในใจเขาคิดฮอดคิดถึง อยากกลับมา อยากรู้ความเคลื่อนไหว อยากรู้อะไรเกี่ยวกับตัวเราอยู่นะคะ ใจไม่แข็งพอนะคะ แปดดาบ เขาก็เครียดเหมือนกัน ไม่ต่างจากเรา เครียด คิดเยอะ คิดมาก จะเอายังไง จะติดต่อกลับไหม จะเลิก จะไปต่อ โอ้ย เขาก็คิดเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ นะคะ ไม่ต่างกันจากเรานะคะ ถามว่าเขาส่องไหม เขาส่องอยู่นะคะ ถึงจะนิ่งเงียบ แต่ยังไม่มีใครเข้ามาณเวลานี้ ตอนนี้ คิดเยอะ คิดหนัก คิดมาก นะ บางคู่บางท่านอาจจะมีปัญหากันเรื่องเงินหรือเปล่าเนี่ย ทะเลาะกัน มีปัญหากัน ขอความช่วยเหลือเรื่องเงินไหม คุณทำไมไม่ช่วยเหลือฉัน หรืออะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยมีเหตุให้ทะเลาะกัน ใจเย็นๆ แปดเหรียญ บางครั้งบางที ฉันนิ่งเงียบ ไม่อยากติดต่อ ไม่อยากพูด ไม่อยากคุย ฉันโฟกัสไปที่เรื่องการทำงาน งานฉันยุ่ง งานฉันเยอะ ฉันต้องการทำเงินให้ได้มาก ฉันต้องการเงิน ประเด็นที่ทะเลาะกัน ที่ห่างกันไป ที่เงียบกันไป หลายคู่หลายท่านมาจากเรื่องเงินนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคน อ่าไม่แฟร์ คนคนนี้อาจจะเป็นคนเห็นแก่ตัว คนคนนี้อาจจะเป็นคนขี้งกขี้เหนียวนิดนึงนะคะ ไม่ชอบช่วยเหลือ เลยมีประเด็นกันขึ้นมา คนคนนี้ ขี้หึงอีกต่างหาก นะคะ คนคนนี้เขายังมีเราอยู่ในใจอยู่นะคะ ใจเย็นๆนะคะ หนึ่งเหรียญ ถ้าเขากลับมาครั้งนี้ ถ้าได้พูดได้เจอได้พูดได้คุยกันที่เขาเงียบไป เขาต้องการทำเงิน เขาต้องการสร้างฐานะให้มั่นคง เขากลับมาครั้งนี้เรื่องการเงินไม่มีปัญหานะคะ เขาจะช่วยเหลือเรื่องการเงิน หลายท่านหลายคนอาจจะนิ่งๆเงียบๆ ไม่มั่นใจ นะคะ เขาคิดถึงไหม เขาส่องไหม เขาส่อง อยากกลับมานะ เขาอยากกลับมาด้วยนะคะ หลายท่านหลายคนอาจจะว่าเขาเงียบไปเพราะเขามีคนอื่นหรือเปล่า ยังไม่มี นะ ยังไม่มีคนอื่นนะ ตามหน้าไพ่ณเวลานี้นะคะ แต่เขายังเป็นคนรักอิสระ อยากอยู่แบบชิลๆ อยากเป็นอิสระ ยังไม่อยากผูกมัดตัวเอง อยากอยู่แบบเงียบๆ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ยังไม่มีอะไรชัดเจน นะคะ เป็นได้แค่คนพูดคนคุย หลายท่านหลายคนอาจจะใช้ชีวิตร่วมกันแล้วอยู่ด้วยกันแล้วนะคะ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็น สามีภรรยากันโดยชอบธรรม <coughs> ความเปลี่ยนแปลงย่อมเกิดขึ้นได้เสมอนะคะ ราชินีดาบ หลายท่านหลายคนอาจจะมีปัญหาที่ต้องนิ่งเงียบจากกันไปด้วยคำพูดคำจาไม่ลงกัน บางคนเป็นคนพูดตรงๆนะ บางคนอาจจะพูดเหมือนขอนผ่าซากเหมือนไม่รักเรา พูดมาแต่ละทีเนี่ยโอ้ย เจ็บนะคะ คนคนนี้ถามว่าเขาเงียบไปเพราะอะไร เขารักไหม เขาส่องอยู่นะคะ เขารักอยู่นะคะ ในใจยังมีเราเสมอนะคะ ไพ่ใบแรกออกมาก็บ่งบอกให้รู้เลย ยังส่องยังคิดถึงอยู่ <coughs> ยังเครียดยังทำอะไรไม่ถูกเยยกุ้ม คิดเยอะคิดมาก นิ่งเงียบยังมีเราอยู่ในใจอยู่นะคะ นิ่งเงียบไม่อือไม่ฮือ นะคะ เหตุผลที่ทะเลาะกัน ห้าดาบขึ้นมา อาจจะต้องอาจจะทะเลาะกันมีปัญหากัน ฉันนิ่งเงียบเนี่ยโฟกัสไปที่การทำมาหากิน แปดเหรียญขึ้นมา โฟกัสไปที่ เรื่องการเรื่องงาน ฉันจะ ไม่สนใจใครแล้ว ฉันเอาเงินเป็นหลักตอนนี้ ยังอยากเป็นอิสระ ยังอยากจะใช้ชีวิตชิลๆอยู่นะคะ ถามว่าเขารักไหม เขาก็ยังรักอยู่ เขาจะติดต่อมาไหม จะติดต่อกลับมาอยู่นะคะ แต่แช่งแกล้งทำเป็นเงียบไปหลายท่านหลายคน อาจจะไปบนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าแม่ที่ไหนอะไรที่ไหนยังไงมาเด้อนี่ อยากให้เขากลับมาเขาจะกลับมาอยู่นะคะ ใจเย็นๆค่ะ ที่เขาไม่ติดต่อกลับมาเพราะอะไร หนึ่ง อยากอยู่คนเดียว อยากฮีลลิ่งตัวเอง อยากทำใจกับทุกอย่างกับทุกเรื่อง เดี๋ยวฉันสบายใจแล้วฉันจะติดต่อกลับมาเอง ถามว่ารักไหม รักค่ะ ยังมีเราอยู่ในใจอยู่ค่ะ ไปไหนก็ยังมีเราอยู่ในใจอยู่นะคะ ยังซื่อสัตย์อยู่ค่ะ ตอนนี้ให้ฉันทำใจให้ฉัน ฮีลลิ่งตัวเองก่อน บางคนอาจจะเงียบไปเพราะเรื่องงาน บางคนอาจจะเงียบไปเพราะอยากสร้างฐานะทำเงินก่อน ฉันจะติดต่อกลับไปนะคะ ดูไพ่สรุปค่ะ ไพ่ใต้สำรับ ราชาดาบ อืม ราชาดาบก็ขึ้นมาคู่กับราชินีดาบ อืม มันจะคุยกันรู้เรื่องไหมนี่ นะคะ ราชาดาบบ่งบอกว่าคนคนนี้เป็นคนเด็ดเดี่ยวนะ เป็นคนอีโก้ เป็นคนเอาแต่ใจ ไม่ค่อยฟังเหตุผล รักก็บอกไม่รัก อืม นิ่ง เงียบ ปากกับใจไม่ตรงกัน คนคนนี้ถามว่ารักไหม รักนะคะ ราชาดาบนี่รักนะคะ แต่ปากกับใจไม่ตรงกัน เก็บไว้ในใจ แต่ถามว่าเขารักไหม เขารัก ราชาดาบ ราชินีดาบ พวกคุณไม่ค่อยคุยกัน และคุยกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะคะ พยายามคุยกันให้รู้เรื่องนะคะ กับหัวข้อที่ว่าเขาเงียบไป เขาจะติดต่อกลับมาไหม เพราะอะไร เขาเงียบไป เพราะเขาทำใจ เขาทำงาน เขาทำเงิน เขาอยากสร้างครอบครัว อยู่ไปก็ทะเลาะกัน ฉันเงียบดีกว่า ไม่อือ ไม่อือ แต่ถามว่าเขารักไหม รักนะคะ จะติดต่อกลับมาไหม เขาเฮลลิ่งตัวเอง ทำทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้ว เขาจะติดต่อกลับมาค่ะ